สวัสดีครับทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนั่นเองครับ วัดภูมโนรมหรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารประมาณ ห้า กิโลเมตรนั่นเองครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาติดแม่น้ำโขง การเดินทางขึ้นไปยังวัดภูมโนรมนั้นต้องต่อรถสองแถวของทางวัดขึ้นไปที่ด้านบนที่สำคัญทางวัดไม่ได้เก็บค่ารถแต่อย่างใด แต่เป็นการหย่อนลงตู้บริจาคตามกำลังศรัทธาก่อนที่เราจะขึ้นไปบนยอดภูนั่นเองครับ เมื่อทุกท่านขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว จุดแรกเลยคือจุดนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองขนาดเล็กที่สร้างจากหินทราย เราจะทำบุญด้วยดอกไม้บายสีดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาไหว้พระขอพรกันก่อนที่จะไปเยี่ยมชมจุดต่อไปนั่นเองครับ จะมีจุดไฮไลท์อยู่สองแห่งนั่นก็คือ องค์พญานาคองค์ใหญ่ที่มีชื่อว่าพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช และอีกสิ่งหนึ่งก็คือองค์พระใหญ่นั่นเองครับ พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของวัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ในส่วนของพญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชเป็นองค์พญานาคที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งในด้านของศิลปะที่มีความวิจิตรงดงามในการสร้างสรรค์ความยิ่งใหญ่อลังการตระการตา และความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เลื่องลือพญานาคองค์นี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร และมีลำตัวที่ขดไปมายาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร หันหน้าออกสู่แม่น้ำโขง เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ และเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่สวยงามสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินทางมายังวัดภูมโนรมแห่งนี้นั่นเองครับ ลอดท้ององค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชสักการะพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์นมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง ทุกคนสามารถกราบสักการะองค์พ่อปู่พญานาคศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช และลอดท้องพญานาคเจ็ดช่องเพื่อความเป็นสิริมงคล ยังสามารถนำผ้าแดงไปผูกบริเวณรอบๆองค์พญานาคและกิ่งไม้ หรือเสาที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ได้อีกด้วยนั่นเองครับสำหรับสายมูห้ามพลาดเลยนะครับ สายบุญทุกท่านอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ วัดภูมโนรม หรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนั่นเองครับ